ปฏิบัติการแหกคอกครับผม สังเกตขา ขาหลังลอยนะครับ <laughs> เขาฟันจิกไว้แล้วครับผม ฟันจิกไว้แล้ว ครับเราจะแหกคอกยังไงครับอายแล้ว พ่อกับแม่เห็นนะพ่อเห็นนะแอบ พ่อเห็นนะไม่กล้าขึ้นนะดูว่าพอจะขึ้นไหม นี่ครับตัดสินใจแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วต้องออกครับ ขาลอยแล้วครับ จัง พ่อกับแม่มาแอบดูเขาก็ยังไม่กล้าขึ้นมานะ ตัดสินใจว่า ตัดสินใจอยู่แล้ว จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ออกมากูโดนแน่ จะออกหรือไม่ออก ยังไม่ออกครับ
บ่ขึ้น หาขึ้นย่างหัวหัวมาเบิ่ง
ครับ ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าครั้งนี้ไม่ขึ้นเราก็ไม่ได้ขึ้นนะ ดูปฏิบัติการของเขา
เอากระ ขึ้นขึ้นแล้วแหละ
เอ๊จะขึ้นดีไหมวะทำไมพ่อแอบดูวะ ยังไงวะ มาที่พิกัดเดิมครับ มาบก็ให้แล้วฟันก่อนหมอหัวขึ้นมาแล้วอ๋อ นะครับ มาแล้วครับ ฟันเกาะไว้ อ๋อ ยังครับ ยัง ยัง ยังครับ ยัง นี่ครับ บอแมน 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 พิกัดนี้ขึ้นไม่ได้ครับ การทดลองพิกัดนี้ขึ้นไม่ได้ครับ หมุน หมุนครับ ครับ หมุนครับ นี่ พิกัดเดิมครับ มาแล้ว มาพอให้แล้ว มาแล้วครับ เขาฟันก่อแล้วครับ Mission Impossible สูดกลิ่นแห่งอิสรภาพ นี่ครับ ดูนะครับ ฟันเกาะไว้แล้วนะครับ ปึ๊บ ไม่ไหวหมดแรง ก่อนหน้านี้ออกไปสองรอบแล้ว สงสัยจะหมดแรง หืม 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 มาแล้วครับ เขามาแล้วครับ ปฏิบัติการของเขา มาแล้วครับ Mission Impossible เป็นไปได้ พักเหนื่อยอยู่ พักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวจะลงยังไงออกมาได้แล้ว ดูนะครับ เขาจะลงยังไง พอเขาลงเสร็จ เราก็จะจับเขาเข้าที่เดิมของเขา สอดสายสายตาสูดกลิ่นแห่งอิสรภาพ ภาพ ตอนนี้ก็อยู่บนความเสี่ยงนะครับ อยู่บนความเสี่ยง ตัดสินใจ มองซ้าย แลขวาหน่อย เอ๊ะ ยังไงดีนะ ไงดีครับ ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ ได้ครึ่งทางแล้วเขาจะตัดสินใจยังไง สังเกตขาหลังเขานะครับ ขาหลังยังห้อยอยู่ข้างล่างนะครับ สงสัยเหนื่อยมาก ตัดสินใจได้ ตัดสินใจได้ ตัดสินใจได้แล้ว ยังครับ เรื่องที่ลำบากใจมาก กับภารกิจครั้งนี้ เขาจะทำสำเร็จไหม หืม หืม เป็นไปได้ครับ เขาจะกลับเข้าที่นะครับ มันเป็นไปได้หรือเปล่า อิสรภาพอยู่ตรงปลายตา เขาจะตัดสินใจกลับเข้าที่เดิมแล้ว เป็นเวลาเจ็ดนาทีที่เรา ออกแรง เพื่ออิสรภาพครั้งนี้ เราจะถอยกลับไหม เขาจะถอยกลับไหม สูดกลิ่นแห่งอิสรภาพเข้าไป มุ่งมามุ่งมามองแล้วซ้ายขวา ซ้ายขวา เขาตัดสินใจได้ เขาจะ จะ ยังครับ ยังไม่ครับ ยัง ยัง มองนะครับ เขามองแล้ว อิสรภาพอยู่แค่ข้างหน้าเรานี่เอง เราจะต้องทำมันให้ได้ ในใจเขาตระหนักคิด แล้วเขาก็จะ จะ ถอยกลับ ถอยกลับ อ๋อ ไม่ถอยกลับนะครับ เขาจะตั้งลำก่อนครับผม จันเป็นเจ้าเข้าเลยครับผม ไปนะครับ ไปแล้วนะครับ ดูนะครับ เขาจะลงยังไงนะครับ ยังนะครับ โหยหาอิสรภาพ อืม อืม แต่ก็ยังกลัวอยู่ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะถอยนะครับเนี่ย ดูในการตัดสินใจครั้งครั้งใหญ่ มันจะเป็นเรื่อง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาแล้วตอนนี้ แล้วเขาก็ นี่ครับวิธีการที่เขาจะลงมาครับ ดูขาหลังเขานะครับ นี่โจรทะยานลงมาแล้ว พอเขาออกมาได้ปุ๊บ เราก็ทำภารกิจอาหยุย อาหยุยหยุดเลย นี่ครับ <laughs> ส่งเขากลับเข้าที่เดิม <laughs> ลูกพ่อนอนนะ ส่งกลับที่เดิมครับ เขานอน